แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะลับที่ไม่ลับด้วยงบหลักร้อยเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายก็เหมือนเร็ว สวัสดีค่ะ
โอ้โหไม่ใช่เวลาทักทาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สงขลา วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะลับที่ไม่ลับด้วยงบหลักร้อยบาทเท่านั้น100 บาทก็เที่ยวได้หลักร้อย
ได้ที่นี่สงขลา
ที่นี่สงขลานะคะ เราจะพาไปเกาะหนูเกาะแมวเป็นแลนด์มาร์คใหม่เลยของชาวสงขลาหาดใหญ่ เดี๋ยวเราก็เหมาเรือหนึ่งลำนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มากันแค่2คน เราพาชาวแก๊งมาด้วย6คนเหมาเรือหนึ่งลำเลยเพื่อที่จะไปตะลุยเกาะหนูเกาะแมว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง ตอนนี้เรารอเรือก่อน โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ลงมานั่งเรือกันแล้วเพื่อที่จะไปเกาะหนูเกาะแมวกัน ได้ยินเสียงกันไหม เมื่อกี้แบบแอบกินยาแก้เมาเรือด้วยนะกันแล้วเผื่อไว้ ตลอดการเดินทางอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะคะ นี่ โอเค ตอนนี้นะคะ เรามาจอดที่เกาะหนู แล้วเมื่อกี้เราก็ติดฝน ตรงเกาะแมวนะคะ ตอนนี้เรามาลงที่เกาะหนูแล้ว ส่วนใหญ่คนจะมาเที่ยวถ่ายรูปเล่นน้ำกันที่นี่ ข้างๆหลังเกาะนะคะ จะเป็นถ้ำบางคนอาจจะพายเรือพายักเข้าไป หรือว่ามันจะมีแบบใครที่ adventure หน่อยก็ปีนแบบลัดลอดถ้ำเข้าไปเลยก็ได้ ส่วนเรือคายักเนี่ย ใครอยากจะพายเล่นนะคะ พายไม่จำกัดเวลาเลยเพิ่มแค่100 บาทเท่านั้นต่อลำต่อหนึ่งลำ จะพายเองก็ได้หรือว่าจะให้ไกด์เขาพาเข้าไปก็ได้ เดี๋ยวเอาภาพในถ้ำมาฝากเนาะ
มาครับโอเคนี่คือตากล้องจำเป็นเรากำลังเข้ามาในส่วนของ ตัวถ้ำเกาะหนูนะมันจะเป็นถ้ำข้างหน้าตรงนี้ ที่เราสามารถพายเรือเข้าไปได้ตอนนี้ก็เป็นช่วงประมาณบ่ายนะครับซึ่งก็น้ำก็จะเริ่มลดจนเราสามารถ ขับเรือเข้าไปได้ ก็จะเป็นบรรยากาศเข้าไปในถ้ำเหมือนสำรวจถ้ำที่เกาะหนูนะ ในหัวเราเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับถ่ายรูปสวยๆใต้ถ้ำของเกาะหนูนะครับ สวยงาม เรามีทีมตากล้องแล้วก็ไฟพร้อมนะครับใครสนใจก็จ้างได้นะครับ ครับอันนี้ก็ เห็นอยู่ด้านหลังนะครับจะเป็น โพรงหรือเป็นถ้ำก็ได้เรียกอย่างนั้น ซึ่งเราจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อ น้ำมันลดซึ่งตอนนี้น้ำก็ถือว่าลดลงไปเยอะมากจนเราสามารถเข้ามาในถ้ำได้ บรรยากาศ ประมาณนี้
โอเคนะคะสำหรับวันนี้ One Day Trip เกาะหนูเกาะแมว ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของสงขลาบ้านเรา เดี๋ยวเราจะมาสรุปทริปกันง่ายๆ การเดินทางอะไรก็คือไม่ยากเลย กิจกรรมของเราก็มีนะคะ ก็คือพาไปเที่ยวรอบเกาะ
ใช่ค่ะ
เกาะหนูเกาะแมวเลย เกาะเมื่อกี้ที่เราอยู่ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเกาะหนูใช่ไหม
หนูใช่ค่ะ
แล้วก็เกาะแมวมันค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่าหินเยอะ
ค่ะ
แต่ก็คือเราสามารถนั่งเรือชมรอบเกาะได้แล้วก็ไฮไลท์สำคัญก็คือถ้ำ
ได้ ใช่ เขาเรียกว่าถ้ำมรกตค่ะ คือสามารถพายเรือเข้าไปได้ค่ะ เป็นไฮไลต์ของมันน่ะ ต้องมาเช็กอินสักครั้งหนึ่ง
ใช่ แล้วก็ยังมีพายเรือพายัคก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้มานะคะ ก็อยากจะแนะนำที่นี่ให้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งและที่สำคัญเลย เวลาเราเอาขนมหรืออะไรขึ้นมากิน เราก็ควร่เอาขยะกลับไปทิ้งบนฝั่งด้วย
ใช
เพื่อที่จะได้รักษาธรรมชาติให้อุดมสมบูรณ์และสวยงามต่อไป เราก็จะได้มาเที่ยวกัน
ค่ะ
เยอะๆนะคะ
รักษาความสะอาดกันด้วย
โอเค ใช
ค่ะ
่ ก็ให้พี่ซันฝากทัวร์ของพี่ได้เลยค่ะ
ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาทางทัวร์บังเลาะจันเจ้าทัวร์ได้นะคะ ที่เบอร์ 0660044731 หรือ 0819634289 สามารถโทรมาจองล่วงหน้าได้ก่อน 1 วัน ทางเราแนะนำให้มาประมาณ 8 โมงเช้านะคะ อยู่ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ค่าเช่าเรือก็ประมาณรายละ 150 บาทค่ะ ถ้า 10 คนขึ้นไปก็คือ 120 บาท เป็นรายคนนะคะ
ค่ะ แล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราหาดใหญ่โซกู๊ดกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับไปต่ะทริปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนะคะ ก็ฝาก ติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้เฟิร์นแล้วก็แอดจ่อยต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ พี่ซันบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ